โอ้ยป่นเป็นตาแซ่บ ปลาซิวก็เป็นตาแซ่บ ผักบุ้งก็เป็นตาแซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้แม่น้องสตาร์จะพามาเก็บผักบุ้งค่ะพี่น้องค่ะในสวน มาค่ะพี่น้องเก็บผักบุ้งนำกันค่ะ หมดก็หลาย นี่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปแจวป่นค่ะ ไปค่ะมื้อเฮือน
ก็ไปเก็บผักบุ้งมาก็ต้มปลาไว้เนาะค่ะพี่น้องคะปลาน้อย บ่ต้องเอาเกล็ดออกดอกมันบานธรรมดาเอา นะคะ ปลาน้อย ต้มไว้ก็ไปเก็บผัก ก็ให้คนอยู่เรือนปิดแก๊สให้เนาะแม่น้องสตาร์จะตำแบบเหมือนน้ำยาข้าวปุ้น ใส่ขิงด้วย คืออยากกินข้าวปุ้นพี่น้อง ไปกินแบบข้าวปุ้นป่าอารมณ์แบบในป่าในป่า นี่ค่ะ ไปขัวพริกค่ะถ่ายมันเย็นก่อน พริกให้มันหอมนะจ้า ขัวไปเรื่อยๆให้มันหอมมันสุกนะจ้ากระเทียมกับมือหอมแดงกับมือก็เลยได้ใส่สำเนียงละจ้าเสียบคือเก่าพี่น้อง หม้อลงไป ตัวนี้จะเป็นบักกะดันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มา มาจีก่อน บ่มีไฟเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องใส่ไฟแก๊สนี่แหละ จีก่อนนะคะเนาะ จีให้มันสุกเนาะค่ะแล้วเราค่อยไปตำป่นเนาะค่ะพี่น้อง ต้องตำบักพริกก่อนเด้อ มันก็สิเริ่มสุกแล้วเนาะ เราต้องไปตำบักพริกก่อนแล้วค่อยใส่บักกะดันลงไปเนาะค่ะแต่ใส่บักกะดันลงไปก่อนนี่คือจะตำบ่แหลกเนาะค่ะ เฮ็ดให้มันสุกเลยสุกแล้วค่ะพี่น้องไปตำพริกกันก่อนปิดแก๊ส ค่ะ วันนี้จะมาตำป่น พริกปลาคอ ปลาคอน้อยค่ะพี่น้อง ไปใส่โตงได้ไปสับได้เนาะค่ะ ได้แค่ประมาณห้าโตหกโตพอป่นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินได้อยากแต่ละมื้ออยู่ อ้ายเพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ ตำไปเรื่อยๆเนาะ พริกแดงบ่มีก็ใส่พริกเขียวแทน ยังมืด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 คนนั้น พอแล้วค่ะใส่บักกะดันลงไปกับเป็นบักกะดันใส่ลงไป จะสุกไปของกันเนาะ น่าจะไม่สุกไม่สุก เสร็จแล้วค่ะ ใส่ปลาคอหน่อยจ้ะ ใส่ขิงก่อนอยากได้ฟีลแบบกินขนมจีน กินน้ำยาขนมจีนปาก ใส่ปลาของเราไปเลยแกะเรียบร้อยใส่ลงไป ตามด้วยชูรสใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยนี่บ่แซ่บเด้อพี่น้องจ๋า ตามด้วยปลาร้าค่ะ ปลาร้าขวดนี่แหละ ตำค่ะพี่น้องคลุกเคล้า หอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มปลา ใส่ลงไป นัว ใส่อีกน้อยๆค่ะ ใส่ลงไป นี่ แต่แซ่บ อร่อยมาก ส้มนี้ไม่ต้องใส่เลยนะคะ เพราะว่าบักกะดาษนี้มันส้มอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะ ถ้ามักส้มก็ใส่สองหน่วยเลยก็ได้ แต่ว่าหน่วยเดียวก็ส้มแล้ว ถึงหน้าตาจะไม่อร่อย บอกเลยว่ามันอร่อยมากนะพี่น้อง แซ่บขนาดค่ะพี่น้องจ๋า ผักต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ผัดกันค่ะ แม่น้องสตาร์ทจะผัดเอานะคะ เพราะว่ามันแซ่บ ถ้าว่าต้มมันบ่แซ่บนะพี่น้อง ต้องผัดเอาดีกว่า ผัดแบบธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผักบุ้งลงไปเนาะค่ะ ใส่ซอส ซอสหอย ด้วยรสดีโรย คนไปเรื่อยๆค่ะ ผักนี้เฮา เฮาบ่ต้องตัดออกเลย เพราะว่าเวลาเฮาแจ่วป่นเฮาก็ม้วนๆเอาซวยป่นคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ค่ะ ตัดให้มันสุกเด้อ เอาตัวนี้ตก ให้มันสุกเด้อจ้า อยากกินบ่ หอมผักบุ้งงามาจากมาจากสวนหอมดีค่ะ ตักใส่จาน โอ้ ตักใส่จาน ตักใส่จาน นี่ ค่ะพี่น้องเมนูบ้านๆ ป่นปลาค่อน้อยค่ะ แล้วก็ผัดผักบุ้งตามสวน ตามสระอันนี้ก็เป็น ผักอิหยังก็ ผักอิหยังดอกลง อันนี้ก็จะเป็น ต้มปลาซิวค่ะพี่น้อง อุปลาซิวค่ะ บานๆมีแต่ของบานๆแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่น้องสตาร์ก็ เฮ็ดคลิปจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะโอ้ยป่นเป็นตาแซ่บ ปลาซิวก็เป็นตาแซ่บ ผักบุ้งก็เป็นตาแซ่บ